วันนี้ขอขอย้ำเลยนะว่าชีวิตสำคัญขอให้รักษาตัวขอให้เชื่อฟังเชื่อฟังร่างกายด้วย อย่าฝืน ถ้าเผื่อว่ามาโรงพยาบาลแล้วไม่เป็นไรอย่าไปคิดเสียใจ ควรจะดีใจมากกว่าเพราะว่า เออปลอดภัยก็ดีสบายใจกลับบ้าน แต่วันไหนที่มันเกิดแบบที่ผมเป็นน่ะ จะดีใจโคตรๆเลยนะครับ
ถ้ามาตรวจที่โรงพยาบาลแล้วไม่เจออาการผิดปกติอะไรก็ดีไปนะคะแต่สำหรับโจนัส
เอ่อเรื่องเรื่องของงาน
แอนเดอร์สันบอกเลยตรวจเจอเส้นเลือดหัวใจตีบไปแล้วค่ะก็ต้องรักษากันไปนะคะพร้อมเปลี่ยนพฤติกรรมหลายอย่างเลยจากที่ดื่มแอลกอฮอล์อยู่บ้างตอนนี้บอกเลยจะงดดื่มนะคะต้องงดของทอดของมันของรสจัดแล้วก็กินยาตามหมอสั่งอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะย้อนกลับไปนะคะวันที่สี่มีนาคมพี่โจนัสเขาบอกว่าเป็นวันที่ลืมไม่ลงจริงๆเพราะว่ามีอาการแน่นหน้าอกค่ะก็เข้าใจว่ามาจากท้องอืดขณะออกกำลังกายแต่เมื่อพักแล้วไม่หายนะคะรู้สึกกระวนกระวายเหงื่อออกแล้วก็รู้สึกผิดปกติมากเลยแต่ว่าพี่โจนัสเองเขามีความรู้เรื่องของอาการโรคหัวใจอยู่บ้านจึงรีบไปพบแพทย์จนสามารถรักษาได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ก็ยังคิดอยู่เหมือนเดิมว่าเกี่ยวกับท้องอืดแน่ๆก็เคยเป็น แต่ว่าประเด็นคืออาการมันรุนแรงขึ้นแล้วก็มีเหงื่อท่วมอาบเลยนะฮะ แล้วก็ข้างในมันรู้สึกกระวนกระวายยังไงยังบอกไม่ถูกเลยนะฮะอันนี้คือร่างกายกำลังคุยกับเราอยู่ว่า เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องเบาๆนะต้องรีบจัดการ ผมก็เลยเปลี่ยนความคิดเลย รีบมาเลยฮะไม่ทันได้อาบน้ำไม่อะไรเลยผมมาก่อนเลยนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกได้ว่ามันมันเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง
ตรงนี้นะฮะคือ
อาการที่แพทย์ตรวจพบในวันนั้นนะคะคือเส้นเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันค่ะกล้ามเนื้อหัวใจจุดหนึ่งนั้นมีปัญหาและคลื่นหัวใจผิดปกตินะคะคุณหมอบอกว่าปัจจัยเสี่ยงก็ได้แก่อายุที่มากขึ้นไขมันในเส้นเลือดกรรมพันธุ์ความเครียดรวมถึงฝุ่นก็ด้วยนะคะซึ่งอาการแบบนี้แหละค่ะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆของไทยสถิติมาแบบนี้พี่โจนัสบอกเครียดอยู่เหมือนกันนะคะแต่คุณหมอบอกว่าอยากให้ผ่อนคลายรักษาร่างกายและจิตใจไปพร้อมกันค่ะโดยตอนนี้ของดรับงานเป็นเวลาหนึ่งเดือนถ้ากลับมาตรวจอีกครั้งในเดือนเมษายนแล้วพบว่าเป็นปกติก็งานรับได้ตามเดิมค่ะ
ไม่เห็นเลยนะฮะ ไม่เห็นเลย ปกติเส้นเลือดมันจะต้องมีนะ ที่มาโรงพยาบาลเร็วๆแล้วเราวินิจฉัยปุ๊บเราต้องเอาเอาเข้าห้องแคท ถ้ามีคนใจใหญ่ใจกว้างนะฮะ ประสบการณ์ตนเองขึ้นมา